สวัสดีครับมื้อนี้ บรรยากาศฝนตกๆครับผม ประมาณบ่ายหนึ่งครับ จะมาผัดกะเพรา ครับผม จะผัดกะเพราหมูสามชั้นครับ มีผักดอกกะหล่ำมะเขืออ่อนพริกหยวกแครอท ครับใส่ใบกะเพราม่วง ผัดกะเพราหมูสามชั้นใส่ใบกะเพราม่วงครับแล้วก็พริก มีพริก50เม็ดครับผม50กว่าเม็ดครับเลย50อยู่แล้วก็กระเทียมพริกมี2ชนิด ตำพริกก่อนเลยครับ รอเบิ่งครับ แบบเผ็ดๆขออนุญาตตำพริกก่อนครับผม นี่ครับพริกตำเสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องครกครับผม ใส่หมูสามชั้นลงไปขั่วไม่ต้องใส่น้ำมันครับผม หมูสามชั้นก็ บ่ค่อยมีเนื้อปานใดครับเกรดบ่ดีปานใด นี่ครับผัดกะเพราใส่ผักเยอะๆ สามชั้นมีแต่ไขมันครับ เดี๋ยวจะมีน้ำมันออกมาเอง คั่วให้มันสุกก่อนครับ ลองเบิ่งครับผัดกะเพราพริก50เม็ด กินได้บ่ครับ เดี๋ยวผมสิคั่วไปเรื่อยๆรอเบิ่งตอนหมูสามชั้นสุกครับผม ครับทีนี้น้ำมันเริ่มออกมาเองครับ มักสุกแค่ไหนเอาแค่นั้นครับแต่ผมนี่จะเอาแบบให้มัน ออกเหลืองๆนิดนึงครับให้มันคือหมูกรอบนิดนึง ติดหนังพร้อมครับสามชั้นติดหนังพร้อม แต่เนื้อไม่ค่อยหลาย ระวังทอดปิดฝาไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นแต่ก็มันจะได้สุกทั่วถึงครับผม ระวังน้ำมันกระเด็นครับผม โอเคแล้วครับผมจะเอาแค่นี้ครับผม ปรุงรสแล้วแต่ก่อนอื่นเราต้องเอาน้ำมันออกครับน้ำมันมันหลาย ครับ ชิ้นใดที่ยังบ่เหลืองก็เอาลงมาทอดน้ำมันก่อน ได้เหลืองแล้วล่ะ แต่บอกเลยว่าอันตรายครับน้ำมัน ร้อน ต้องระวังครับ กระเด็นครับผม กระเด็นกระดอน นี่ครับผมจะรินน้ำมันออก น้ำมันออกไว้ก่อนครับ ระวังนะครับ ครับเอาแค่นี้ครับผม ใส่พริกกระเทียมลงไปครับนี่ครับ50 กว่าเม็ด ยอดสาใจครับ หอม ผัดให้พริกหอมครับแบบนี้ ครับแถมเขาได้น้ำมันไปแต่ใส่พร้อมครับ หอมๆเลย นี่ครับหมูสามชั้นมันสิลำบากแต่ตอนเขาทอดหมู ตอนผัดนี่สบายครับ ใส่ผักลงไปตามใจชอบครับบ่ใส่ผักก็ได้ครับใส่แต่ใบกะเพราก็ได้แต่ผมมีผัก มะเขือดอกกะหล่ำครับพริกหยวกแล้วก็ แครอท ใส่ลงไปเพิ่มปริมาณครับ ได้หลายขึ้น แถมแซ่บอีกครับมีคุณค่าอีกต่างหาก
เก็บขาดลูกเก็บขาดเร็วๆไปเก็บขาดออกนะ เก็บขาดนี่เขาบอกว่านี่ทำเนี่ย บอกเลย
นี่ครับหยอดน้ำซอยอีกหน่อยครับ หอม กลิ่นฟุ้งครับผม แต่ผมผัดแบบไฟอ่อนๆครับ บ่อยากให้น้ำในหมูสามชั้นมันกระเด็น ผัดแบบไฟอ่อนๆ เดี๋ยวปรุงรสครับ ขาดอะไรอยู่แล้วครับมันหอย ของมันหอยสูตรเหนียวสีบ่ค่อยเข้มข้นครับ มันจะเป็นน้ำ ใส่พริกไทยน้ำเลยครับหอมๆ ครับปรุงรส แม็กกี้ ก็ฝาเขียว ใส่เอาพอหอมมันก่อนครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับผักก็สิสุกไปนำ ยังบ่เบิดครับ เอาสีจักหน่อยครับผม ครับใส่ซีอิ๊วดำนำ เพิ่มสีสันให้น่ากิน ซีอิ๊วขาว แล้วน้ำตาลครับผม ครับน้ำตาลลงไปเลย หวานๆเลยครับ ชูรส ใส่เลย รสดี ใส่เลยครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย รอจะใส่ใบกะเพราม่วงครับ ที่เด็ดอีกอย่างครับเลยครับ เรียบร้อยครับ ข้าวหมูสามชั้น แบบเผ็ดๆมันๆ ตบท้ายด้วยผัดกะเพราม่วงครับ เก็บมาจากสวน เงาะสวนผักหวานครับ คลุกๆนิดเดียวโอเคเลยครับ กะเพราม่วงก็หอมสุดๆคือกันครับผม กลิ่นหอมมากครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปตักราดข้าวกินกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ กะเพราหมูสามชั้นใส่ใบกะเพราม่วงครับ ใส่พริก 50 เม็ด
อาบน้ำแม่ไปสาม
ตักแบ่งไว้ให้พ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าบ่เผ็ดครับแต่ออกหู <laughs> ไม่รู้พ่อกับแม่กินได้บ่มีบักเงาะครับวันนี้
แต่ว่ายอดต้มมากเลย
หลายอย่างครับม่วงกล้วย เทสเบิ่งก่อนครับ หมูสามชั้นต้องห่วงครับแซ่บอยู่แล้ว
เรียกเวลาเขาล่างเกมแล้วมึง
ขอร้อน กลับมาหลายขอไม่มาไม่หยอดเลย เรียบมากครับผม มานี่ครับ น้ำมันอืด สัน น้ำมันอืดครับ แรงทอด จับรสพริกไทยหน่อยโอ้ ใช่ครับ พอดีมันเข้มข้นอยู่แล้วครับ แล้วก็เผ็ดมากเลย พริกน้ำปลานี่ บ่จำเป็นเลย <laughs> เผ็ด ใส่คือเก่าครับ ใส่พริกน้ำปลาลงไป แซ่บมาก หอมหอม ใส่พริกไทยลงไปหอม
บ่ครับ 32
ครับ ไอ้คู่ป่องเกมมันครับผม ครับแห้งเด็ด แป้งทอดกลายไปแล้วอันนี้ควรแม่เป่ง ครับแม่เป่งแล้วแม่มดแดงแล้วครับ เปรี้ยว ก็ดี สำหรับแม่มีปิ้งปลาทู ปิ้งตับ ไก่ครับปิ้งไก่ หลายอย่างครับผม แล้วแซ่บมากกว่าหมูนะครับ เอาหมูสามชั้น พริก50 กว่าเม็ด แล้วพริกน้ำปลาไปอยู่ บ่ถึงกับเผ็ดคักปานใดครับ พอดีแซ่บ แซ่บมาก ปิ้งไก่หลายอย่าง ขอเป็ก แซ่บทุกอย่างครับ เข้ากันไปเบิด สุกพอดีแบบนี้มันสินุ่มๆกรอบๆครับ นุ่มๆมันๆหวานๆหมูสามชั้น บ่กรอบโอเคครับ มันหวาน ใส่พริกน้ำปลาลงไปหอมๆ พริกกรอบๆครับเฮ็ดพริกน้ำปลาพริกสดๆจากต้นใหม่ๆ แซ่บมาก พ่อแม่ล้างสุดไปเลยอ่ะ เดี๋ยวมันก็ตักไปกินน้ำรสครับ แล้วรู้สึกกินได้ว่ามัน เผ็ดแรง แล้วแซ่บ ครับหอมหอน ลองเขาหอนสุดยอดครับ ยอดมาก สุดยอด ลองเห็ดหมูกรอบยากครับผัดแบบนี้ครับ แซ่บเลย มีขนาดมีหยังมาใส่กับ สุดยอดครับ มันหวานครับหมูสามชั้น ครับ ใส่มะเขือเข้ากันเลยครับใบกะเพราม่วงหอม เกลือเปาะเกลืออ่อน ขนาดหมูสามชั้นรุ่นไม่ค่อยมีเนื้อครับตัวที่มีเนื้องามมันสิแซ่บครับกว่านี้ ขัดใจครับเผ็ดร้อนแรง ครับ ที่มีเนื้อติดแค่นี้ครับสามชั้นผม ไปเห็นยังกระแซบสามชั้น ฝรั่งเขา เห็ดยังครับ คือเป็นแผ่นเป็นแผ่นครับก็จะ จำไว้ครับ เบคอนจำได้ครับเบคอนเบคอน หมูสามชั้นเบิดครับเห็ดเบคอนครับ เห็ดเบคอนเนี่ยเดี๋ยวนิยมเอาหมูปลาครับฝรั่ง เดี๋ยวมาหมัก ใส่เกลือครับ แต่ก็ล้มควันไว้โดนๆ หั่นบางๆขึ้น สุดยอด ยังเผ็ดบ่พออีกเอาพริกมาใส่อีก เริ่มเห็นผลนะครับพริก50 เม็ด50 กว่าครับ50ต้นๆเนี่ย สุดยอดจะเป็นเมนูที่ไขมันเยอะนิดนึง แล้วความแซ่บ ที่หนึ่งครับ แนวแซ่บ แม่เป่งแม่หมูอื้อ กินไก่ครับ เอาเยอะเยอะ เลยพ่อแม่ไปกินตลาด แต่รับรองว่าซาสุซาเลยนอน ไม่ป่วยหรอครับมึง ดับเผ็ดเลยครับ โอเคครับ ไปชิมหน่อยกันนะแม่ชิมหน่อยคำนะ
แซ่บ
แม่ว่าแซ่บครับ เฮียใช้เสียแล้วเขาเลยโอ้ย โอเคครับผม ป้อนเฮียโค้งน้ำ
แต่ว่ารสเผ็ดเป็นตาได้
<laughs> เผ็ดเป็นตาได้แม่ว่าถือว่างยาแล้วจะถึงเฮ้ยไอ้ขี้กลัวฝนนี่มันสั่นโดนตัดขนใหม่นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวไม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตาม